สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรายังอยู่ที่อู่เพิ่มยนต์กันอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้ครับเราพามาชมคันนี้ครับเป็น สองร้อย เอส เอ็กซ์ ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็น สองร้อย เอส เอ็กซ์ คันที่สองของช่องเรานะครับแล้วคันนี้ครับก็อย่างที่เห็นภายนอกครับคือสีสันเนี่ยสวยงามมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับห้องเครื่องเขาเนี่ยคันนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วคนที่เนรมิตห้องเครื่องคันนี้ครับเป็นคนเดียวกันกับที่เนรมิตห้องเครื่องของ aveo คันที่แล้วนะครับเป็นพี่อาร์ตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยพี่อาร์ตกันครับว่าสำหรับคันนี้ครับทำอะไรไปบ้างแล้วก็พี่อาร์ตครับเขาทำอะไรกันอยู่เนาะโอเคไปครับไปเจอพี่อาร์ตกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมช่างอาร์ตนะครับหรือช่างอาร์ตปทุมครับ
ครับ ครับ
หรือฉายาเนี่ยเขาเรียกว่าอาร์ตอะไหล่ซิ่งครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมขายอะไหล่ซิ่งมาก่อน
อืม ครับก็คือทำอะไรมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คือทำอะไรบ้างพี่
ตอนนี้ผมกลับมาเป็นทำพวกงานห้องเครื่อง
ครับ
พวกจัดทรงอะไรพวกนี้ครับทำเกี่ยวกับรถซิ่งทั้งหมด
อืม
แม้รถเดิมก็ทำ
รถเดิมก็ทำ
ทำ ทำเป็นอู่เหมือนกันเลยครับ
ครับอ่าส่วนใหญ่เน้นเป็นรถกระบะหรือเป็นรถเก๋งพี่
คือผมทำทั้งสองอย่างเลยนะ
ทำหมดเลย
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีพื้นฐานเบนซินด้วย
อ๋อ ครับ
จากลูกพี่เรามาก่อน
อ่า
นั่นแหละครับ
อ๋อเพราะว่าอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราไปเจอ aveo เห็นบอกว่าฝีมือการเก็บห้องเครื่องเนี่ยความสวยงามเนี่ยเป็นฝีมือของพี่
ครับ ใช่ครับ
ครับ
เพราะเพราะว่าที่ อาร์ วี โอ ของของช่างตีครับ
ครับ
คือพอดีคุยกันแล้วโปรเจกต์มันโอเคอะเรา
ครับ อ่า
เราอยากทำรถที่ไม่นอกกระแสอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยบอกว่าตีงั้นตีทำไหม
อ่า
ตีก็บอกว่าทีแรกคุยกันที่เทอร์โบลูกเดียวก่อนนะนะ
ครับ
แต่มาก็เป็นเทอร์โบสองลูก เพราะว่าตีบอกว่าขอสุด
อ่า อ๋อก็ตอนนี้ครับเป็นสุดของ aveo ไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ปกติด้วยทั่วๆไปเนี่ยแค่ aveo แต่งเนี่ยก็น้อยแล้ว
น้อยมากครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่หาของแต่งยาก
อ่า ครับ
แล้ว คนมองเลยข้ามเลย
อ่าใช่
เพราะคนไปมองเรื่องแจ๊สยาริสอะไรพวกนี้เยอะ
อ่า
แต่เราบอกว่าเฮ้ยรถมีอยู่แล้ว
ครับ
ลองดูไหมเพราะเราชอบที่ได้แบบแปลกอยู่แล้วด้วย
อ่า อ๋อนะครับก็เลยเกิดเป็น aveo คันนั้นขึ้นมานะครับแล้วสำหรับคันนี้พี่คันนี้เนี่ยเป็น
ใช่ครับ
สองร้อย เอส เอ็กซ์
อ่าใช่ครับนิสสันสองร้อยเอ็กซ์
อันนี้เป็นรถของใคร
เป็นรถของเสี่ยบอยครับ
ครับ
คือเป็นเพื่อนกันเหมือนกัน
เป็นลูกค้า
เป็นลูกค้า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าคันนี้เขาเอามาให้พี่จัดเรื่องห้องเครื่องให้
ใช่คือคันนี้อยู่กับผมมาตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยตั้งแต่ ทีแรกเป็นสีขาว
อ๋อครับ
อยู่กับผมตั้งแต่ทีแรกเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันเขาซื้อมาก่อน
ครับ อ่า
แล้วพอใช้ไปเขาบอกว่าเหมือนอยากเปลี่ยนสีเพราะสีขาวมันเหลืองอะไรเงี้ยเราก็แนะนำเรื่องสีไปก่อนเพราะเป็นเหลืองไว้ข้างในน้ำเงินเป็นโลบาอะไรเงี้ย
อ่า ครับ อ๋อ ครับ อ๋อก็คือเรื่องสีพี่ก็เป็นคนแนะนำ
นั่นแหละครับ ใช่ใช่ครับ
roll bar ด้านในพี่ก็เป็นคนแนะนำ
ใช่คือ roll bar เนี่ยมันติดรถมาอยู่แล้วตอนที่ซื้อแต่ว่าเราเปลี่ยน
<laughs> อ๋อ
สีเป็นสีน้ำเงินเพราะว่ามันตัดกับตัวรถที่เป็นสีเหลือง
อ๋อ ครับแล้วอย่างพวกชุดแต่งรอบคันข้างนอกเนี่ยพี่
มันเป็น part origin นะครับรอบคัน
มาตั้งแต่ทีแรกปะมาแบบนี้ปะ
อ่าเพิ่มครับเปลี่ยนใช่ครับอย่างพวกการหนาพวกนี้เพิ่ม
อ๋อมาใส่เพิ่ม ครับนี่ก็คืออันนี้ขนาดนี้ก็เป็นคาร์บอนเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
พอดีมันมีชุดอีกข้างนะมันมันแตก
ครับอืม
พอดีเจ้าของเราลงแล้วมันติด
อ๋อที่แรกที่มาตอนที่เป็นสีขาวเนี่ยกันชนไม่ได้เป็นชุดนี้
ไม่ใช่ครับ
อ๋อมาเปลี่ยนรอบคันใหม่
ใช่ครับ
นะครับเป็นชุดของมันเลยใช่ไหมพี่พวกแก้มด้วยปะ
ใช่ครับ ได้ครับมันจะมีชุดแก้มมาแล้วตัวโป่งเนี่ยคือเราเจาะเพิ่ม
อ๋ออันนี้เจาะเพิ่ม
ใช่เพราะว่าตอนนั้น มันเป็นเหมือนกระแสเลยเพราะว่าถ้าสองร้อยปุ๊บเนี่ยอย่างตัวแก้มเนี่ยมันเป็นประมาณนี้อยู่แล้ว
ครับ อ๋อนี่มันจะมีเจาะหลายจุดเลยนะมีเจาะตรงระบายล้อตรงข้างแก้มนี่
ใช่มีเจาะครับแล้วก็ดึง ใช่ เหมือนดึงโป่งเพิ่มครับ
นะครับ อ่าอืมแล้วก็ไอ้ตรงสเกิร์ตข้างนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันเป็นชุดของหน้าหลังเลยรอบคัน
เฮ้ยสวยสวยมาก นี่ อันนี้เหมือนจะ wide body มาด้วยไหม
ใช่เพราะต้องดึงรับล้อครับล้อนี่มันเป็นสิบเอ็ดสี่ลูกนะ
อ๋อสิบเอ็ดนิ้วเลยเหรอ
ใช่ครับไม่เป็นเป็นเวสปอร์ตครับ
อ๋อนี่ครับ
ล้อแท้เวสปอร์ต
เป็นล้อเวสปอร์ตสิบเอ็ดนิ้วโหกว้างมาก
ใช่ครับ สี่ลูก
เออ โห อ๋อถึงว่านี่เพราะว่าแก้มหน้าจริงๆแก้มด้านหน้าเนี่ยก็ก็โป่งขึ้น
มันจะปีบกว่านี้นี่นี่ดึงขึ้นมาครับช่วย
ครับนี่ก็ดึงขึ้นมาเพราะถ้าเราดูจากถังน้ำมันนี่ก็จะเห็นแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับอ๋อก็คือกว้างขึ้นมา นี่น่าจะเป็นนิ้วเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับดึงมาเยอะ
นะครับ นี่แล้วก็มาดูด้านหลังครับด้านหลังก็เป็นชุดแต่งครับเหมือนกันเปลี่ยนกันชนด้วย
ใช่เป็นกันชนด้วยชุดหน้าหลังพวกนี้พวกข้างพาร์ทเป็นของเลจินหมด
ครับ อ๋อ โหแล้วล้อหน้าสิบเอ็ดนิ้วนี่มันไม่ติดใช่ไหมพี่
ไม่ติดครับ
อืม นี่ พวกไฟนี่ยังคงเป็นไฟเดิมอยู่
อันนี้มันเป็นไฟใช่ครับเขาเรียกว่าเป็นไฟโดนัท
อ่าอ๋อเป็นไฟโดนัท
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดตัวครั้งแรกมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเรียบมันจะ
อ่า
มันจะไม่เป็นกลมๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรียบ
ครับ
ที่บางคันติดรถมามันจะเป็นเรียบๆเหมือนร้อยแปดสิบ
อืม ครับ
เอ็กซ์
อ่าอ่าอ่าใช่
แต่นี่มันเหมือนตัวแต่งหน่อย
ครับนี่ ซึ่งอย่างว่าแหละ สองร้อย เอส เอ็กซ์ จริงๆมันก็มีเสน่ห์ของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คือเป็นรถที่ราคาไม่ตกแล้วอ่ะ ไม่ตกลงไปกว่านี้แล้วอ่ะ
แล้ว อมตะด้วยนะพวกนี้
ใช่ใช่คือรถ สองร้อย เอส เอ็กซ์ เนี่ยเปิดตัวมาด้วยราคาประมาณ เก้าแสน กว่าบาท
ใช่
ปัจจุบันก็ซื้อขายกันอยู่ หกเจ็ด แสน
ใช่แล้วแต่รายละเอียดของรถทีหนึ่ง
อ่าถ้ารถแบบรายละเอียดเหมือนเดิมๆเลยนะ
กิ๊บกิ๊บ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะมี แปดเก้า แสนเกือบทับป้ายแดงเลย
ใช่ แต่รถที่ไม่มีรายละเอียดคือแบบรถทั่วไปขี่ใช้งานก็ต้องมีสี่ห้าแสนอยู่ดี
ครับ สี่ห้าแสนก็ต้องต้องต้องได้เนาะ
ต้องมีครับ
เออต้องมีเลยอ่ะแล้วขนาดเป็นรถที่อายุมันผมว่าน่าจะ
โอ้โหมาสิบเป็นสิบเป็นสิบอะ
ยี่สิบ เนาะ
หลักสิบแน่นอน
เออคือแบบโหแล้วราคายังไม่ตกนะครับคือใครมีอยู่ตอนนี้ผมว่าราคาได้เลยทีเดียว
มันเป็นรถที่น่าเก็บอะครับมันเป็นรถน่าเก็บเลยเพื่อเรื่องจากทรงต่างๆมันโอเค
ใช่ อืม ครับแล้วอย่างนี้คันนี้คือภายในตอนนี้เป็นพวก roll bar เป็นแบบสไตล์รถแข่งเลย
ใช่คือคันนี้
นะครับ
ทีแรกเลยก่อนที่จะมาทำที่เป็นห้องเครื่องประมาณเนี้ย
ครับ
เจ้าของต้องการแรง
อ๋อเน้นแรง
อยากจะวิ่งอยากจะวิ่งสนาม
ครับ
คือแบบอยากกูอยากวิ่งกูก็ไปวิ่งประมาณนี้
อ่า
ก็รื้อรื้อหมดเลย
อ๋อ
รื้อภายในออกใส่ดิฟฟี่อะไรพวกเนี้ยเน้นแรงครับเพราะคันนี้
อ่า อันนี้คือพี่ทำให้เหมือนกัน
ใช่ครับคือคันนี้โดยรวมจริงๆแล้วอยู่กับผมเกือบทั้งหมด
ครับ ครับกี่ปีแล้วพี่อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหต้องมี สี่ห้าปีแล้วครับ
ห้าปี
ตั้งแต่เริ่มกันมาตั้งแต่เริ่มที่แรก
อ๋อถึงว่าคันนี้จะเริ่มเป็น
แต่รถคันนี้
step แบบออกแนวๆเป็นรถแข่งซะเป็นส่วนใหญ่
อ่าทีแรกเป็นพี่คุยกันทีพี่เป็นรถแข่ง
อ่าเดี๋ยวใครจะบอกว่าเฮ้ยรถทำไมแบบมีรอยมีอะไรคือเมื่อก่อนเขาใช้เป็นรถแข่งมาก่อนอ่า
ใช่คือเขาไปวิ่งกันลงสนามเลยครับเป็นรุ่นที่เขาวิ่งอยู่
ครับ อ๋อ
แต่พอวันหนึ่งเขาจอด
ครับ
เพราะเจ้าของเขาไม่ค่อยมีเวลา
อ่า
ก็เลยจอดซะมาก
อ๋อแล้วตอนนี้คือเอามาฟื้นฟูใหม่
ใช่ครับ
นะครับก็เริ่มจากทำห้องเครื่องใช่ไหมพี่
คือตอนนี้ ใช่ครับก็คือมาเก็บห้องเครื่อง
ครับ
พวกรายละเอียดใหม่หมดเลยเพราะห้องเครื่องทีแรกมันจะรกหน่อยพวกเบนซินอ่ะ
อืม อ่าปกติใช่ไหมอ๋อตอนสมัยทำแรงตอนนั้นห้องเครื่องก็ไม่ได้เก็บโล่งอย่างแบบนี้
มันจะรก ใช่ครับ ยังครับก็ยังรกอยู่ทั่วไป
ครับอันนี้เป็นเครื่องตัว เอสอาร์
S เอส อาร์ หลังหักครับ
อ่าก็คือเป็นรถจะเป็นเครื่องเดิมของติดรถมาเลย
ใช่เป็น เอส อาร์ หลังหัก
อ๋อครับ แล้วอย่างพวกไส้ด้านในอันนี้ได้มีการ modify ไหมพี่
ทำแล้วครับคันนี้มีลูกก้านข้อหมดแล้วครับ
อันนี้ก็ทำที่พี่ปะ เป็นของอะไรพี่
คือมันเป็นของอ่าเป็นของอเมริกาเลย
อ่า
พวกลูก ซี พี ก้านอีเกอร์อะไรพวกนี้มันจะเป็นของซิ่งของอเมริกาหมดเลยครับตัวเนี้ย
ครับ อ๋อ
นั่นแหละครับแม้กระทั่ง
พี่ก็เป็นคนทำ
ใช่ครับคือตัวเครื่องของงานเบนซินเนี่ย
ครับ
ผมจะมีลูกพี่ผมที่เป็นประกอบ
อ๋อครับ
คันนี้คือพูดเลยว่าซิ่งทั้งตัว
อ่า
ตั้งแต่ข้างล่างข้างบนเลยแคมคือมีหมด
โอ้ เต็มเต็มสูบแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะคันนี้มีกล่องเป็นกล่องคอน
อ่าครับเป็นของกล่องเอฟคอนด้วย
ใช่ครับกล่องคอนคุม
แล้วก็คือทำซิ่งมาตั้งแต่ตอนแรก
ใช่ครับ
แล้วตอนหลังตอนที่พอเรามาเก็บใหม่นี่เครื่องเราไม่ต้องยุ่งแล้วเพราะที่แรกเราทำไปแล้ว
ใช่ครับเราทำจบไปแล้วตัวเครื่องก็เป็นผมดูแลเหมือนกัน
ถูกไหม ครับ
เป็นคนดัน step ขึ้นมาว่าเฮ้ยมึงต้องมีอะไรบ้างนะ
ครับ
คือเครื่องนี้มันถึงจะอยู่ได้ boost เท่านี้ประมาณนี้ เราก็เป็นคนเหมือน
อ๋อ
เราคุยกับเขาเลยว่า
ครับ
อยากได้ประมาณไหนมันก็อยู่ประมาณ rate ประมาณห้าหกร้อยม้านะ
อ่า
แล้วก็ ตัวต้องใช้อะไรบ้างเครื่องเราถึงอยู่ได้อย่างเงี้ยเหนียว
ครับ อืมปกติผมเคยเห็นหลายๆคนที่ทำตัวเครื่อง เอส อาร์ เนี่ยบางทีก็จบมั่งไม่จบมั่งปกติปัญหาของเครื่อง เอส อาร์ เนี่ยมันอยู่ที่อะไรพี่ที่ส่วนใหญ่จะไม่จบไม่ค่อยอึด
จริงๆนะครับมันก็จะอยู่พวกพวกฝาอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราขยับลูกเยอะปุ๊บเนี่ยพอเสื้อถ้าเกิดทำฟ้าไม่ดีอ่ะ
ครับ ฮะ
มันจะมีการข้ามของน้ำอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
รายละเอียดพวกกำลังอัดพวกนี้มันมีผล
ครับก็ต้องละเอียดพอสมควรนะ
เพราะว่าเครื่องเบนซินใช่มันรอบมันเยอะกว่าดีเซลเยอะ
อ่า นี่ก็คืออันนี้จริงๆตั้งแต่สมัยนั้นจนขยับมาทำห้องเครื่องสวยงามเครื่องก็ยังใช้ได้อยู่โอ้โหนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเวลาคนที่เขามีเครื่องตัวนี้อยู่พี่อย่างบางคนเนี่ยอยากที่จะเริ่มเก็บสวยงามแล้วอย่างเงี้ยต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนพี่
ใช่ ยังอยู่ครับ ใช่ครับ รายละเอียดรอบข้างเลยครับ
ไล่รอบข้างก่อน
แล้ว ใช่แล้วรอบข้างก่อนเลยแล้วเราก็มาเก็บพวกไฟอะไรพวกนี้ออกครับ
ครับ ครับอย่างพวกสายไฟนี่เก็บยากไหมพี่
เก็บ ยากกับดีเซลครับเพราะมันมีจุดระเบิดไงมันมีคอยพวกนี้มันแค่คอยจุดระเบิด
ยากกว่าใช่ไหม อ๋อ อ่า
นะครับแล้วก็มันต้องสั่งจ่ายพร้อมกับหัวฉีด
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างดีเซลมันจะเป็นหลักๆคือหัวฉีด
ครับ
ถ้ามันฉีดไม่ได้มันก็ไม่ติดถูกปะ
ใช่ใช่
แต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคอยจุดระเบิดมีปัญหาปุ๊บเนี่ยรถเดินไม่เรียบแน่นอน
อ่าเรียบร้อยเลยอ๋อ
แล้วก็มันถ้าเกิดว่ามันมีจังหวะที่จุดถ้าข้ามมันก็ไม่ติดเลย
อ๋อ
แต่ดีเซลก็ยังมีโอกาสติดแค่ข้าม
ใช่
mark อย่างเดียวเคยดู mark อย่างเดียว
อ่าอ่า
แต่นี่มันเป็นพวกการจุดระเบิด
อ๋อ แล้วอันนี้ใครเป็นคนเก็บสายไฟพี่ที่
อ่าที่อู่ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเก็บสายไฟจนแบบเรียบร้อยก่อนเลย
ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องเก็บถ้าเกิดคิดว่าจะแต่งสวยงามเพราะสายไฟเบนซินจริงๆเยอะมาก
เยอะครับเยอะจริง
<laughs> อ๋อนะครับแล้วอย่าง ไอ ดี นี่เป็น ไอ ดี เดิมเขาป่ะครับ
ๆไอดีเดิมครับ
ไอ ดี เดิม
ไอดีเดิมอันนี้อันนี้เป็นไอดีเดิมแต่ว่าเรา
อย่างรางหัวฉีดนี่ของอะไรพี่
รางหัวฉีดมันเป็นของซาร์ครับ
อ๋อของซาร์นะครับ
ครับรางหัวฉีดเป็นของซาร์
เนาะถ้าเกิดจะเน้นแรงจริงนะเวลานั้นยุค เก้าสิบ จริงๆก็ต้องเล่นเป็นตัวนี้
ใช่เพราะมันคนรู้จักเลยว่าเป็นรางซาร์
ใช่ไหม ครับ
เป็นรางซาร์แล้วก็หัวฉีดก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นแปดร้อยครับ
อ๋อครับ
แปดร้อยห้าสิบประมาณเนี้ย
แล้วก็มาตัวที่ไอตัวท่อร่วมในท่อร่วมเดิมแต่นี้เราก็มาสร้าง
ใช่ ใช่เป็นท่อดัดทรายมันเป็นรถยุคเก้าสิบที่สมัยก่อนที่งานดัดทรายมามากกว่างานควัน
ท่อไอดีใหม่ ครับ อ่า ใช่ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้ทำสีนี้นะอันนี้เรามาทำสี
เป็นดำมันตะโคใช่
ใช่ไหมครับ นี่ อินเตอร์กี่นิ้วเนี่ยพี่
อินเตอร์เป็นสามครับ
สามนิ้วนะครับ
ครับสามนี่ลูกใหญ่
อินเตอร์ก็เนี่ยด้านหน้าเขาจะแบบว่ารับลม
ใช่
จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยการโชว์อินเตอร์เนี่ยถ้าสำหรับรถยุค เก้าสิบ เนาะมันต้องโชว์นะ
อ่าใช่
มีอินเตอร์ต้องโชว์
และอินเตอร์ก็จะเป็นทรงเนี้ยเป็นทรงยี่สิบหกเลย
ครับ
เป็นทรงไปยี่สิบหกที่แบบเข้าข้างเพราะว่า รถสมัยนั้นเป็นทรงนี้ซะมากเลยนะ
ใช่
ถ้าเป็นรถเก๋งที่เป็นพวกเซวิโร่ก็จะเป็นทรงเนี้ยหมด
อ่าเซฟิโลจริงๆอีวงอีโวก็แบบแบบนี้หมดอ่ะ
ทรงประมาณนี้หมดเลย
ใช่
แล้วก็จะเป็นงานดัดทราย
ครับนี่แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องให้มันเล็กลงใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันหลีอากาศ
อ๋อคือจากเทอร์โบมาหลีมาก่อน
ใช่
แล้วพอมาเข้าอินเตอร์ปุ๊บค่อยมาใหญ่ขึ้น
ใช่
อ๋ออันนี้ผมจำสลับ
หลักการคล้ายๆกับดีเซล
ใช่ใช่แต่ผมจำสลับลืมไปว่าฝั่งฝั่งเนี้ย มันมันคือเทอร์โบที่แรกจำเป็นดีเซลว่าฝั่งนู้นต้องเป็นใหญ่
อืมอืม อ่าอ่า
<laughs> ว่าทำไมฝั่งนี้เล็กลงอ๋อนี่แล้วก็อันนี้เทอร์โบเทอร์โบเป็นเทอร์โบอะไรพี่
อ่าเทอร์โบเป็น ที อี ศูนย์หกครับ
ครับ อันนี้ตาม step เขาเลย
เป็น ทีอีศูนย์หก เป็น ที ศูนย์หก
แต่ประเด็นคือผมชอบอีกแล้วคืออันเนี้ยอย่างที่บอก step เดียวกับคัน aveo คือเทอร์โบทอง
ใช่มันเป็นคันแรกเลยที่เราเริ่มที่ทำเทอร์โบทอง
ก่อนคัน aveo อีกใช่ไหม
ก่อนครับคือคันนี้เริ่มเลยเจ้าของมาทิ้งรถไว้ให้คือเราคุยกันว่า
อ๋อ ครับ ครับ
พอ เราบอกว่าเฮ้ยทำเป็นรถสวยงามไหม
ครับ
เขาก็ รถเขาจอดเฉยๆนะเขาก็บอกงั้นลองไปดู
อ่า ครับ
จอดอยู่สามสี่เดือนเลยคิดแล้วไม่ออกเลยนะเนี้ย
ฮะ
รื้อของหมดแล้วด้วย รื้อหมดเลยจริงๆ
<laughs> ครับ
ก็รื้อเสร็จเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงวะให้มันแตกต่างจากคนอื่นเขา
ฮะ
แต่ชุดโครเมียมมันก็เหมือนคนอื่นเขา
ใช่เยอะเลยอะ
แล้วก็ไปเพ้นท์มันก็เหมือนคนอื่นเขาอีก
ครับ
แล้วก็หนีเลย ลองทำทองเลยแล้วหาที่ทำยากมาก
อ่า
ผมก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นหาง่ายหรือเปล่าแต่ผมหายาก
ครับ
ผมหาโอ้เป็นสิบล้านอ่ะผม
ครับ
เราก็รู้จักร้านชุบอยู่แล้วเขาบางคนเขาเขาไม่รับ
เออชุบทองด้วยอ่ะ
เพราะว่ามันยากแล้วมันถ้าเกิดชุบบางทีมันมันจะขึ้นเป็นจุดดำๆอ่ะ
อืม อ๋อ
นั่นแหละครับมันปัญหาคือถ้าชุบบางทีมันขึ้นด่างก็มี
ครับ อืม
งานมันเสียโอกาสเสียเยอะเขาก็เลยผมก็เลยบอกงั้นผมลอง
ครับ อ่า
บอกเจ้าของว่าผมกูลองนะ ก็เลยลองส่งไปหมดเลย
ก็มีอะไรบ้างพี่มีเทอร์โบ
มีเทอร์โบชุดหน้าชุดโมเล่
มีพวก ชุดหน้า ครับ
ไดชาร์จอะไรพวกนี้ครับ
อ่ามีไดชาร์จ
ชุดราง
อ๋อรางรางพวกนี้ด้วยครับ
ใช่ รางชุดใหม่ที่แรกมันเป็นทองเป็นทองทองไดมันจะออกคนสีคนแบบนี้
อ่า อืม
แต่ว่าคันนี้มันยังทองน้อยกว่าคันคามิโอเพราะว่า
ครับ
เรายังไม่ได้คิดลึก
อ่า
เหมือนเราก็เริ่มที่จะทำลองทำ
และ คัน อาร์ วี โอ เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องส่วนของไททงไทเทอะไรที่มันจะเป็นลุ้งๆเงาๆเหมือนกันด้วย
ใช่ ใช่
อ่าแต่อันนี้ก็คือเน้นทองตัดดำ
ใช่เพราะว่านั้นคือเรามองเราพุ่งตรงเราก็ดูอเมริกาเยอะนะ
นะครับ อ่า
YouTube เนี่ยเราดู
เอาจริงๆสไตล์เนี้ยต้องอเมริกาอย่างเดียวเพราะในไทยอ่ะยังไม่มีใครทำผมนี่ก็ยังไม่เคยเห็น
ใช่ ผมก็ดูนะ คือเราเป็นคนชอบดูอยู่แล้วดูดูไปเรื่อยแต่เรา
ครับ
ไม่ได้ดูคือรถบ้านเราก็สวย
ฮะ
แต่เราเรามองว่าสี่คันห้าคันมันก็เหมือนกันหมดเสร็จเหมือนกันเลย
มันเหมือนกันใช่ใช่
เราก็เลยหนีที่แบบพอดูเฮ้ยมันได้วะดำทองมันมาได้
ครับ อืม เออ
เราก็เลยว่าเราลงเป็นสีเหลืองด้วยเพราะเหลืองกับดำมันตัดอยู่แล้ว
ครับ อืมก็คือคันนี้จริงๆเป็นที่มาของเทอร์โบทองจาก aveo เลย
ใช่แล้วพอหลังผมก็พุ่งตรงผมก็คอนเซ็ปต์ผมก็เป็นทองหมดเลยแม้กระทั่งการชุบแป๊บชีที่เป็นดีเซล
อ๋อ อ่า ครับ
เราก็จะหนีของเราไปโทนหนึ่งเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคันที่เป็นดีเซลแล้วเป็นทองด้วยใช่ป่ะ
มีครับมีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งมันมีตอนนี้มีอยู่อีกสามคัน
อ่าเดี๋ยวไปดูกัน ครับ อืม
คือเราก็เก็บไล่ประมาณนี้เป็นทองดำแต่ว่าการวางคอนเซ็ปต์ก็จะแตกต่างกันอีก
ครับ ฮะอืมนี่นี่สวยงามมากอ่ะดูตัวเทอร์โบเนี่ยก็คือเป็นสีทองแล้วเป็นทองแบบทองสวยนะ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะพอถ้าเกิดเราเล่นสีทองเราเล่นงานทองเนี่ยถ้าเกิดว่าวางไม่สวย
อ่า
หรือว่าคอนเซปต์ไม่ดีเนี่ยมันจากสวยก็จะกลายเป็นเสี่ยวไปเลยถูกไหมแต่อันนี้คือแบบเฮ้ยคุมธีมดีมากนะครับแล้วก็มีแบบตัวหุ้มโครงมีพันท่อด้านหลัง
ใช่ครับ ใช่ เหมือนเราเรามองว่าอย่างเงี้ยเราก็เลือกเพราะมันมีดำ
นะครับ ครับ
มีดำอีกเพราะว่าดำมันก็จะพื้นไปหน่อยเราว่ามันเป็นสีอย่างเงี้ยเราก็
อ่า ครับ
ลองดูอีกทีนึงแต่รายละเอียดคันเนี้ยอย่างหัว
อืม
fitting เนี่ยเราก็เก็บแก้ใหม่หมด
ครับ อืม
แต่ยังไม่ถึงคันนู้นเพราะคันนี้เจ้าของเขา
อืม
คือเหมือน เราเหมือนให้เราลองก่อนอะ
อ่าลองลองเป็นต้นแบบ
ใช่เป็นต้นแบบ
นี่ก็คือมีเก็บพวกหัว fitting ปกติหมดแล้วนะอันนู้นกระปุกน้ำมัน power
ใช่ power อันนี้ power อันนี้เป็นไอ
ก็คืออันนู้นพี่ก็ต้องเอาไปทำสีเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่แล้วก็ต้องหาตำแหน่งวางใหม่
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้ว
ก็คือวางได้พอดีมากเลย
มันจะไม่มีคนทำตรงที่ฝั่ง power อย่างนี้เพราะว่าสองร้อยจะอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ใช่
ของกลมอยู่นี้
อ่า
เขาบอกว่า ทีแรกผมย้ายลงล่าง
ครับ
เขาบอกว่าอาร์ต ถ้ามึงทำมึงย้ายปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันมันปั่นขึ้นมันไม่พอเนี่ยมึงเลี้ยวไม่ได้เลยนะ
อ๋อเพราะมันเตี้ยไงใช่ป่ะเราต้องให้มันอยู่สูงเพื่อมันจะได้ไหลลงไปที่ปั๊ม power ได้
ใช่ ใช่บางคน ใช่เราก็ต้องหาตำแหน่งที่วางใหม่
ครับ
ถ้าวางที่เดิมมันคือที่เดิม
อ่าแต่วางตรงนี้มันพอดีมากเลยนะ
อ่าเราก็ต้อง
ไม่เกะกะไม่อะไรด้วย
ผมก็ต้องไปหากระป๋องอีก
ครับ
ให้เข้าเหลี่ยมมัน
<laughs> ก็ต้องหากระป๋องที่ขนาดได้แล้วก็ตรงนี้ตรงถังดักไอก็ต้องทำเป็นสีดำเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็คือเหมือนเราตัดคือผมเป็นคนที่แบบ เราเหมือนเรื่องคอนเซปต์อะ
ครับ
คือให้มันเป็นโทนคล้ายๆกัน
อืม
เราไม่ใช่แบบอันนี้สีนึงนะสีเราว่ามองแล้วมันมันหลายสีไปหน่อย
ครับ แล้วก็หม้อน้ำปีเนียม
ใช่ครับ
นะครับก็คืออันนี้คือเก็บโล่งแล้วเป็น concept แรกเป็น step แรกดีกว่าต้องบอกเป็น
ใช่
step แรกคันนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปอีก
มีครับ
อันนี้
พอเจ้าของสั่งท่อไอดีแล้ว
ครับอ๋อ
ตอนนี้ไปทำเป็นสีทองเหมือนกันอยู่
ครับ
พอจะขยับท่อไอดีเนี้ยใหม่เป็นท่อไอดีซิ่ง
อ่าเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยรู้สึกว่า
แล้วก็จะมีขยับเพิ่มเติมอีกหลายอย่างนะ
เจ้าของคันนี้เนี่ยบอกว่าอยากทำต่อแล้วอยากเก็บให้คันนี้มันเนียนแล้วนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโอกาสถัดไปคันนี้เนี่ยเก็บเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวเราจะตามมาถ่ายกันอีก
ได้ครับ
นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเก็บห้องเครื่องไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซล
ดีเซล
นะครับสามารถที่จะติดต่อพี่ได้ติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับพี่
อ่า Facebook ก็คือพิมพ์เข้าไปเลยครับอู่ ช่างอาทเลยครับ
ครับขึ้นเลย
มันจะมีรูปคันนี้ขึ้นที่เป็นประมาณข้างหลัง
อ่าครับผม
นั่นแหละครับผมรับทำหมดครับตั้งแต่จัดห้องเครื่อง
ครับ
แล้วก็ทำเพื่อเป็นรถส่งเวลาก็รับ
อ่าอ๋อส่งเวลากระบะเก๋ง
กระบะรับ
อ่า
คือขอให้ลูกค้าตั้งรายละเอียดให้ผมหน่อยคือตั้งโปรเจกต์มาเลยอยากได้แบบไหน
ครับ มีโจทย์มา
แล้วเดี๋ยวเราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับโอเคได้ครับผมก็เดี๋ยวมีคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นรถกระบะมั่งนะครับ
ใช่
เป็นผลงานของพี่อาร์ตโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปติดตามอีกคลิปหนึ่งในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมกับพี่อาร์ตลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ